สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
วันนี้ ก็ได้พาแม่ผู้ใหญ่ไปหาเห็ดนะครับผม
ก็ตามพี่ดอนไปหาเห็ดกันอีกแล้วนะคะวันนี้เมื่อวานไม่ได้ไปด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ
สร้างของเห็ดอะไร สร้างของเห็ดเพาะ
เข้าป่าเข้าดงกันแล้วนะคะ โอ้โห เจอเห็ดผึ้งนะคะเอาคือ ชิเลอร์
นี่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 
โอ้ย
โอ้โห
มันเล็กมากนะคะ
เห็ดผึ้งนะครับผมเห็ดตับเต่า
สีมันก็จะพรางตัวอ๋อ เห็นแล้วนะคะเก็บเก็บเก็บเร็ว
นี่ครับ โอ้ดอก เป็นกิ่มเลย
ชิเลอร์เขาเบิ่งแน่
เนี่ย
พุดพ่อ
โอ้มีเห็ดผึ้งด้วย
เห็ดผึ้งกำลังจะออกนะคะ ว่าแล้วก็ออกใหม่นะคะ
เห็ดก็เยอะมากนะฮะ เป็นฤดูเห็ด
ดูเห็ด
<laughs> ฤดูเห็ดเยอะนะครับวันนี้ช่วงนี้
ฤดูเห็ดนะคะ
ถ้าใครอยากกินเห็ด อืม
สิเลอ
พอดี
เด้เด้เด้
พอดีคำนะครับผมสำหรับผม
เอาเนาะ ดีงาม เห็ดเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
มาสองเลย
ภาษาพุทไทยของเห็ดผึ้งค่ะ สองดอกน้อยๆพอดีแกงแซ่บ
นี่ พอดีคำ
มาเก็บเห็ดน้ำเดียวด้วยค่ะ โอ้ย เมื่อวานไม่ได้ไปนำวันนี้ก็ต้องมานะคะ เพราะว่า
นี่เป็นคู่เลยครับผม
ชิเลอร์
สามคู่เลย
เอาสามคู่มันละแมน
ห้อย สามดอก
สามดอกเพราะว่าสามคู่เอา ชุดหาเห็ดนะคะนี่ นี่คือชุดหาเห็ดนะคะ พร้อมตะกร้าพร้อมกระหยังนะคะ
อะไรก็ได้
ไม่ได้เอาคู่ถังมาวันนี้เตรียมนะคะเตรียมความพร้อมนะคะ ไม่ได้ถือคู่ถังเออนั่นนี่สิเริ่มโอ้ย สวยงามมากเลยนะคะ
นี่จุ่มเจเลยนะครับ
จุ่มเจก็ได้ <laughs> จุ่มเจก็ได้
เนี่ยสวยมากเลยครับโอ้หักแล้วครับผม
เอาหักมาวัดโอ้ยเขาเลยก็กินมาแล้ว
ไหนอะไรแดก
ประมาณนี้นะคะ
โอ้โหดอกดีคำนะครับผมเนี่ย
เนาะ จริงๆนะคะใช่เลยนะคะ ดอกพอดีคำนะคะ
โอ้ย ถ้ามันเยอะก็ขี้เกียจเก็บ ถ้ามันเยอะมากก็ขี้เกียจเก็บ
พุ่นน่ะ เอาตลกแท้ สิเลยละงู
นี่นี่นี่ งอกเห็ดแดงเห็ดกอ
สลายเบิ่งดูเบิ่งดูนี่
เห็ดพึ่งบ่เนาะ เห็ดพึ่งบ่
เอาเบิ่ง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 สะขี้ห้องดู โอ้งามแต่อันนี้แบบ
เห็ดพึ่งบ่
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งอันนี้นะ
ตัวนี้สิ เห็ดกอบ่
โอ้ยนี่ก็คือเห็ดหน้าแลน้ำหมอเขาละแดงๆอันนี้นะ
เห็ดเอาด้วยบ่
เอาแล้วเบิ่งดึงขึ้นมาดู
อืม
ตัดปูดเลยตัดตีนมันไว้มันออกอีไป
ตัดเลยบ่
อ่า
โอ้โหเหลืองเลยครับ
เนาะเนาะเนี่ย ขออนุญาตดูนะคะสวย
นี่
แต่แม่ผู้ใหญ่ไม่รู้นะคะว่ามารู้แต่ว่าเป็นเห็ดพึ่งนะคะดูที่
มันเน่าได้นะ
อ่าด้านหลังนะคะเห็ดพึ่งก็จะ
ไม่เอานะดอก
เป็นแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดพึ่งอะไรนะคะสีสันสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้จะ ไม่เก็บนะคะเพราะว่ามันเก่แล้วนะคะ
พี่เอาเห็ดละโง่พี่ไหมใช่เปล่า
เจอไก่เห็ดไก่เห็ดไข่เห็ดเอ้า โอ้ก็มีแต่เจอ บัดนี้ จะเห็ดพลุแล้ว
โอ้ขายเห็ดละโง่
โอ้ไข่เห็ดละโงกนะคะเอาลูกไปซะ
เพิ่งหมดเลย
นี่คือเห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งเข้าเอามันเละบ่
โอ้ เละเลย
หักแล้ว ปล่อยนี่ เบิ้งตัวนั้นตัวนี้ดอก
เห็ดพึ่งหมดนี่
เอาดอกพึ่งคือเดียว เบิ้ง แน่
แม่นี่ไปเห็ดพึ่ง
แม่นี่เห็ดพึ่งจะดูตรงนี้นะคะ นี่ข้างหลังมัน
นี่ก็ชิแมนนะใช่ใช่บ่นี่
เจออีกแล้วนะคะเบิ้งสิเอาดูแค่นี้ เออ เห็ดผลึกเด้ เบิ้งข้างหลังมันไม่เห็ดพึ่งเนี่ยเห็ดพึ่งนะคะ เบิ้ง โอเค
เห็ด
ร่วมด้วยช่วยกันในการเก็บนะคะ
ไม่ใช่เห็ดพึ่งก็เห็ดพี่เบื่อ
เบอร์สิเลอผีบุญเบอร์คนไม่ได้เบอร์เนาะ <laughs> แม่นแล้ววะตัดตีนแล้ววะ
โอ้ตัดแล้ว
เออ
เอา
นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะไม่ได้เยอะนะคะวันนี้
มันจะไปเช่าแล้วนี่เละแล้วนี่
แต่ก็พอแกงนะคะ พี่ดอนบอกว่าเจอเห็ดละโงกนะคะแต่ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้มันคือเป็นแนวนี้สะ
เละแล้วนี่
มันเละแล้วเมื่อวานพี่ได้มาหอดเนาะ เอามาดู
อ่า
มา จะไปเพาะเชื้อนะคะแล้วมา
อืม
อยู่ใกล้ๆป่าที่ ต้องตัดต้องเปลือละ
อืม
หักมาโลด
<laughs>
คุยาวๆเรา
เออ
เอา
บายบาย
สิเลอร์นี่
เห็นแล้วโง่
เห็ดละโงกมัน
อ่ะอันนี้ก็
แก่แล้วเท่าแล้ว นะคะ
ครับ
ที่เป็น
นี่มันจะเละแล้ว
เห็ด เท่าเท่าแก่แก่เห็ดเท่าเท่าแก่กะ
เมื่อวานนี้ก็เสียดายนะครับผม
อืมเมื่อวานนี้มามีหอดเนาะ ผมก็เลยไม่ได้
ถ้ามันถ้าเก็บไม่ทันก็จะเละอย่างนี้แหละ
ไม่เจอ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว นี่นั่นนั่นนั่นก็เอาเลยนั่นนั่นนั่น สิเลย
อืม
เจออีกแล้วนะคะ เห็ด สีแดงๆแบบนี้นะคะว่าจะกลับบ้านแล้วค่ะ แต่ก็เจอระหว่าง ทางจะกลับนะคะ
ครับ
ใส่ตะกร้าพี่ดอนก่อนนะคะ วันนี้มีเห็ดอะไรก็ประมาณนี้นะคะเห็ดผึ้งก็อยู่ด้านล่างนะคะ
ครับผม ก็จะเดินทางกลับแล้ว ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้ครับผมมาเห็ดด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ